จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะเกดอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และวันนี้ค่ะเกดจะพาคุณผู้ชมไปชมไร่ข้าวโพดค่ะที่สวยงามฝักโตอ่าอยากรู้เคล็ดลับไหมล่ะคะ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้วไม่พลาดที่จะไปถามเคล็ดลับแน่นอนค่ะ ตามเกดกันมาเลย เจอคุณแม่กัลยาเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์แม่กันเลยดีกว่าค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณแม่กัลยานะคะ เจ้าของไร่ที่นี่นะคะ ที่เราพาคุณผู้ชมเดินดูอยู่เมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราจะมาถามเคล็ดลับคุณแม่นิดนึงว่าปลูกข้าวโพดยังไงนะคะ ให้สวยขนาดนี้ แม่คะ ตอนนี้แม่ปลูกข้าวโพดกี่ไร่คะ
ยี่สิบกว่าไร่จ้ะ
พันธุ์อะไรคะแม่ตอนนี้
ตอนนี้เป็นเจ็ดสองจ้ะ
เราปลูกเจ็ดสองตลอดเลยไหมคะแม่
ก็สลับกันแน่เจ็ดสองแน่ห้าเก้าแน่
ต่างกันยังไงคะ
เจ็ดสองนี่มันสิอายุสั้น
อายุสั้นกว่า
กว่าห้าเก้า ห้าเก้านี่ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่ามื้อ
อ๋อ เจ็ดสิบห้าเก้าเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเกือบแปดสิบจ้ะ
ถ้าเจ็ดสองประมาณกี่วัน
เจ็ดสองนี่ก็ประมาณหกสิบกว่ามื้อแล้วแต่
อ๋อหก แล้วแต่แม่ก็ปลูกสลับกันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
แม่นจ้ะ
ราคาดีไหมคะ
ก็อยู่ประมาณหกบาทหกบาทห้าสิบจ้ะ
หกบาทห้าสิบ แต่ว่าได้ตลอด
จ้ะ
เพราะว่าแม่ก็ปลูกเมื่อกี้คุยกับแม่แล้วค่ะ
ก็ได้ตลอด
แม่บอกว่าปลูกหมุนเวียนตลอด มันก็จะได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
แม่น
ไปดูไร่ของแม่มาแล้ว เพราะว่าฝักใหญ่มากเลย อยากถามเคล็ดลับแม่นิดนึงว่าแม่ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรคะ ตอนตอนที่ใช้
ก็ ชาลีแหน่
สูตรที่ใช้ในข้าวโพดนะคะ ก็มี สิบสาม ศูนย์ สามสิบ เนาะแม่เนาะ แล้วก็ สิบสาม ห้า สามห้า ตัวบีมกรีนนะคะ แล้วก็เน้นฝัก ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนาะแม่
แม่นจ้ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ก็ฉีดเอา
ฉีดทางใบทางต้น
จะฉีดทั้งฝัก ทั้งต้นมัน
ส่วน สิบสาม ศูนย์ สามศูนย์ นี่ปล่อยระบบน้ำ
ปล่อยทั้งน้ำก็ได้จ้ะ
ทางน้ำ
ส่วนมากสิปล่อยทั้งน้ำมา
อ๋อ ส่วนตัวบีมกรีนแม่ก็ฉีดทางใบ
แม่นจ้ะฉีดให้มันฝักเขียวฝักอันนี้ไปจั่งซี้ล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบฉีดทางใบเนาะ อืม ใช่ค่ะ
มันก็สิเพิ่มแป้งแหน่
เพิ่มแป้ง ใช่ ก็ทำให้ฝักใหญ่ขึ้น เพิ่มแป้ง
แม่นจ้ะกระตุ้นมันให้มันฝักใหญ่ ให้มันเต็มฝัก
เน้นช่วง เน้นช่วงที่กำลังออกฝักแม่
แม่นจ้ะ คันฮอดแอแล้วเราก็ฉีดช่วงนี้ก็ได้
แต่นี่แล้วช่วงช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงไหนล่ะคะ
ช่วงนี้พร้อมที่จะหักแล้วจ้ะ มันก็ได้หกสิบกว่ามื้อ
พร้อมหักแล้วเหรอ
หกสิบ
หกสิบกว่าวันแล้ว
หกสิบสามมื้อจ้ะ หกสิบสาม หกสิบสี่มื้อ
ก็พร้อม จริงๆหัก ถ้าเกิดว่าลองหักชิมได้เลยใช่ไหมคะ
แม่น เรา เรา
จริงๆก็หัก หักลองหักชิมได้เลย
แต่ว่ามันบ่ทันได้ขึ้นสีเท่านั้นแหละ
แอบดู
นี่มันมันก็บ่ทันได้นี่ อืมมันเนี่ยเป็นฝักจั่งซี้
อ๋อ อันนี้คือหกสิบกว่าวันนะคะ
แม่นจ้ะ
ถ้าเกิดว่าแม่จริงๆแม่จะเก็บอยู่ที่ประมาณกี่วันถ้าเกิดเราเป็นตัวนี้
ถ้าเป็นจั่งซี้ก็ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้ามื้อ
ก็รออีกประมาณสิบ
สิบกว่ามื้อจ้ะ
สิบวันสีมันจะ
สีมันจะเข้มกว่านี้
อยากให้แม่ฝากอะไรนิดนึงเผื่อ คือมีผู้ชมบางท่านอยากลองปุ๋ยชาลี แต่ว่าเอ๊ยยังลังเลอยู่ว่าลองดีไหมนะระบบน้ำด้วยเนี่ย
โอ๊ยก็ ใช้ได้เลยจ้ะ บ่ต้องลองดอก มันก็ดีอยู่แม่นจ้ะ
ไม่ต้องลังเลเนาะแม่เนาะ
มันก็ดีอยู่ ก็ปล่อยทางน้ำแหน่
ก็ดูผลผลิตของแม่เป็นตัวอย่าง
ฉีดทางนี่แหน่ ฝักแหน่ อิหยังเราก็บำรุงไปไปได้หมดทุกอย่าง
ได้หมด ได้หมดจะทางน้ำทางใบเรามีบริการหมดนะคะ
จ้ะ แม่นจ้ะ แม่น
ใช่ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่กัลยามากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็ให้เคล็ดลับดีๆกับเราค่ะ ขอบคุณแม่มากๆค่ะ อี พี หน้านะคะ เรายังอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่เราจะพาไปดูไร่อะไร ฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ